สวัสดีค่ะ เบสจากช่อง Khian na ค่ะ คลิปนี้เบสนำคำศัพท์จีนที่น่าสนใจ อย่างเช่น อาหารเพิ่มกล้ามเนื้อ และอาหารคลีน สองคำนี้จะพูดภาษาจีนว่ายังไงนะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Khian na คลิปในวันนี้เบสจะมาแชร์คำศัพท์จีนคำว่าอาหารคลีนและอาหารเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์กันนะคะ เบสมีคำศัพท์อื่นๆที่เกี่ยวข้องมาให้เพื่อนๆได้ทบทวนกัน เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คำแรกเริ่มกันที่คำว่า อาหาร อาหารในภาษาจีนเรียกว่า ชาน คำว่าชานจะเป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆเลยนะคะ อย่างเช่นคำว่า 早餐早饭 อาหารเช้า ข้าวเช้า หรือคำว่า 午餐午饭 อาหารกลางวัน ข้าวกลางวัน 晚餐晚饭 อาหารค่ำ ข้าวเย็น และอีกคำที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ 餐厅 ร้านอาหารค่ะ มากันที่คำต่อไป คำนี้มีใครรู้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร คำนี้ก็คือคำว่าจือที่แปลว่าไขมันค่ะ คำศัพท์ที่มีคำว่าจือที่เราจะคุ้นเคยกันบ่อยๆก็คือ ตีจือหนิวหน่าย นมไขมันต่ำ อีกคำก็คือ ทัวจือหนิวหน่าย นมพอกมันเนยค่ะ เพิ่มขึ้น ลดลง ภาษาจีนพูดว่า เพิ่มขึ้น เจิงเจีย ลดลง เจียนเส่า ต่อไปเรามาดูกันที่รูปนี้ค่ะ จากรูปเพื่อนๆจะเห็นคำว่าเจิง คำว่าจี แล้วก็คำว่าชาน ในตอนแรกที่เราทบทวนคำศัพท์นะคะ คำว่าเจิง แปลว่าเพิ่มขึ้น คำว่าจี แปลว่ากล้ามเนื้อ และคำว่าชาน แปลว่าอาหาร จากตรงนี้มีใครพอเดาได้ลางๆแล้วไหมคะว่าเมื่อรวมคำทั้ง 3 คำเข้าด้วยกันจะได้คำว่าอะไร เฉลยค่ะ เมื่อนำคำว่าเจิง คำว่าจี แล้วก็คำว่าชานมารวมกัน ก็จะได้คำว่า เจิงจีชาน เจิงจีชานที่แปลว่าอาหารเพิ่มกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ จากรูปจะเห็นคำว่าเจียน คำว่าจือ คำว่าชาน คำว่าเจียนแปลว่าลดลง คำว่าจือแปลว่าไขมัน และคำว่าชานแปลว่าอาหาร เมื่อรวมกันแล้วจะแปลว่า เฉลยค่ะ เมื่อเราเอา 3 คำนี้มารวมกันจะได้คำว่า เจียนจือชาน เจียนจือชาน ที่แปลว่าอาหารคลีน อาหารลดไขมันค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Khian na ด้วยนะคะ วันนี้เบสไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย